บรรยากาศของงาน AIS วันนี้นะคะ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะค่ะ วันนี้สองหนุ่มนะคะ ทั้งคัลแลนพี่จองนะ มาในลุคขาวเขียวนะคะ อยากจะบอกว่าหล่อเท่สุดๆเลยนะ ในส่วนของคัลแลนนะคะ กับทรงผมใหม่คือ วันนี้ไม่เห็นความแหว่งของเส้นผมแล้วนะคะ เซ็ตผมมาแบบหล่อเชียวละค่ะ หล่อน่ารักใจดี friendly เสิร์ฟ FC
ให้เราใช้ด้วย
เต็มที่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอดก็มีบรรยากาศในงานนะคะ เป็นบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ แค่บรรยากาศเริ่มต้นเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ ในงาน AIS ค่ะ #AIS Family ในวันนี้นะคะทุกคนค่ะ ในส่วนของบรรยากาศเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวแอดเอามาฝากในคลิปหน้าค่ะ
ที่สุดไหม เจอเลย เจอเลยไหมอ่ะพี่เจอเลยไหมแบบทำลายจิตใจครอบครัวเดียวกันได้ยังไงนะครับดังนั้นตอนนี้ก่อนจะไปเจอเขาสัญญากับอ๋องเรื่องนึงได้ไหมว่าวันนี้มีว่าแฮชแท็กคืออะไร ขออีกทีหนึ่ง ขอร้องแชร์ทุก moment เข้าไปแล้วเดี๋ยวอ๋องจะได้ตามเข้าไปดูได้ด้วยนะครับเราจะได้ไปแชร์ moment สุดน่ารักน่ารักกันเอาล่ะทุกท่านจ๋าขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรานะครับพี่โจพี่คัลแลน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ안녕하세요สบายดีนะครับ สบายดีนะครับพี่จองพี่คัลแลนหล่อไหมหล่อไหม